สวัสดีครับฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับช่วงนี้ฝรั่งก็ติดผลมาเยอะเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการห่อฝรั่งกันนะครับศัตรูตัวฉกาจของฝรั่งและผลไม้ทั่วๆไปก็คือเจ้าแมลงวันทองนั่นเองนะครับผมเจ้าแมลงวันทองพวกนี้นะครับก็จะเข้าไปทำลายผลไม้ของเรานะครับโดยการเจาะเข้าไปแล้วก็วางไข่ในผลไม้ของเรานะครับทำให้ผลไม้ของเราเน่านะครับตัวอ่อนของเขาก็จะเป็นดักแด้เป็นหนอนอยู่ในผลไม้ของเรานะครับแล้วก็กัดกินผลไม้ของเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นตัวเต็มวัยและกลายเป็นแมลงวันทองอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เป็นวิธีป้องกันที่แบบใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมการห่อนะครับเราก็ควรจะทำในช่วงเวลาที่ลูกเขายังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าเปลือกเขาจะแข็งแมลงวันทองจะยังแทงเข้าไปวางไข่ได้ไม่สะดวกมากนักนะครับผมอันนี้ก็เป็นผลฝรั่งที่ผมลืมห่อนะครับไม่รู้เล็ดลอดสายตาไปได้ยังไงนะครับใบฝรั่งบางอยู่นี่ไหมกดจะไปจะอ่านิ่มๆนะครับดูข้างใน นี่นะครับเป็นไปตามคาดครับผมเนี่ยเห็นหนอนตัวขาวๆนั่นไหมนั่นก็คือหนอนแมลงวันทองนะครับผม เนาะอันนี้ก็คือความเสียหายที่แมลงวันทองทำไว้นะครับผมส่วนลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่ห่อนะครับผมผิวก็จะ สวยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีนิดนึง <laughs> นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมผมก็แนะนำว่าควรจะห่อผลผลิตของเรานะครับผลไม้ของเราเนาะ เนี่ยครับเพื่อได้ผลผลิตที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันไม่ถึงร้อยนะ นะครับผมก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ